สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีผานพวนมานำเสนอนะคะ เป็นผาน 5 นะคะ ขนาดใบ 26 นิ้วนะคะ ของค่าย ก.เกษรนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ เดิมๆเลย พร้อมคัดท้ายพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกปืนใหญ่ลูกปืนหนานะคะ ตัวนี้ ใส่ตั้งแต่ 55 แรงขึ้นไปเลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0817294501 0929422503 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจะส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ